ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ลมมันก็จะพัดแรงๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาดูยูคาที่มันโดนยาฆ่าหญ้าเนาะ จะเป็นชนิดดูดซึมนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเนี่ยเกษตรกรที่ยังไงอ่ะ ไม่มีความรู้นะครับ ก็ต้องพูดกันแบบตรงๆแบบนี้แหละ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษายูคานะครับ ไม่รู้ว่าพิษภัยของยาฆ่าหญ้าเนี่ยแก้ยูคาเนี่ย มันไม่ค่อยจะถูกกันนะ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกวิธีขั้นตอนนะครับ เป็นกล้า K7 นะครับ เป็นกล้า K7 พอโดนยามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ FC ทุกท่านนะครับ สังเกตดู นี่คือมันโดนยาละอองมันคุ้งใส่นะครับเนี่ยฉีดรอบๆคนฉีดแต่มองไม่เห็นหรอกว่ามันโดนยูคามันเล็กอยู่ แล้วไปฉีดนะครับ แทบทั้งนั้นเลยเนี่ย ผมดูเนี่ยนะครับ นี่ก็ใช่ ที่มันไม่โตเพราะอะไร เพราะมันโดนยาแล้วเนี่ยเพื่อนเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับ โดนยาเนี่ยโดนยาทั้งนั้นแหละครับ ยอดดอกเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมยอดเหลืองๆต้นไหนที่โดนยามันก็จะนั่งแคะแกนอยู่อย่างเงี้ยนะชะงักเนี่ยยอดกุดเลยเนี่ยความรู้เท่าไม่ถึงการของเกษตรกรเนาะผมก็เคยบอกอยู่นะครับ เรื่องการฉีดยาเนี่ยยูคาเล็กเราอย่าเพิ่งไปฉีด เราต้องถากเอา หรือทำยังไงก็ได้ที่ไม่ใช่ฉีดยานะครับโอ้ทั้งนั้นเลย ฉีดไปประมาณ10 กว่าวันนี่มั้งเนี่ยดูแล้ว ยอดกุดเลยทุกท่านยูคาเล็กนี่อย่าไปฉีดนะครับยูคาเล็กอย่าฉีดเนี่ยขนาดต้นใหญ่ยังมีอาการเลยนะขนาดต้นสูงขนาดเนี้ยยังมีอาการเลยเพราะอะไรเนี่ยพอเวลาเขาฉีดอ่ะอันเนี้ยมันโดนใบข้างล่าง มันโดนใบข้างล่างเขาไม่แต่งกิ่งออกอ่ะ แล้วก็ฉีด แล้วฉีดก็ฉีดไม่ระวังเห็นไหมขนาดต้นสูงแล้วนี่นี่ดูยอด เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เห็นไหมยอดกุดเลยอ่ะขนาดต้นสูงแล้วนะ ฟื้นยากนะครับ ฟื้น เรื่องฟื้นน่ะฟื้น แต่ว่ายูคาเราก็ต้องมาชะงัก แทนที่จะโตไปข้างหน้าต้องมาหยุดนิ่งอยู่กับฝีมือของเรา เนี่ยรอยฉีดยาไป ยูคาเล็กอย่าไปฉีดนะครับผม ฉีดก็ต้องแต่งกิ่งออก แต่ยูคาโตขนาดเนี้ยฉีดได้ แต่ต้องแต่งกิ่งข้างล่างออกประมาณสัก 60-70 เซนน่ะ แต่งลงมา อย่าให้มันโดนใบข้างล่าง เห็นไหม แล้วก็ฉีด ต้องแต่งออกทุกต้น แต่ถ้ายูคามันเล็กจริงๆ อย่าไปฉีดนะครับ FC ทุกท่าน เนี่ยมีผล เนี่ยความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาไม่ถึง รู้ไม่เต็ม เขาเรียกอะไร รู้ไม่หมดอะนะครับ รู้ว่าแต่ฉีดอย่างเดียว ครับ คลิปนี้เกี่ยวกับยูคานะครับ ยูคาเล็กอย่าเพิ่งไปฉีด ก็ฝากไว้ มันไม่คุ้มกันนะครับผม ขอบคุณครับผม